ในยุคกลางของอังกฤษ พระเจ้าวิลเลียมผู้พิชิตเป็นบุคคลสำคัญที่มีบทบาทในการก่อตั้งระบบศักดินา หลังจากที่เขาเข้ายึดครองอังกฤษในปี 1266 ด้วยการทำสงครามที่แบร์นาธมี สู่ชัยชนะในศึกเฮลิเฟต พระเจ้าวิลเลียมได้เปลี่ยนโครงสร้างการปกครองให้กลายเป็นระบบที่ควบคุมได้ง่ายขึ้น โดยการแจกจ่ายที่ดินให้แก่ขุนนางผู้ซื่อสัตย์ ทุกคนที่ได้รับที่ดินต้องถวายความจงรักภักดีต่อพระองค์ และให้การสนับสนุนทหารในยามสงคราม วิลเลียมยังดำเนินการบันทึกข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับทรัพย์สินและประชาชนใน Domesday Book ซึ่งเป็นเอกสารสำคัญที่สรุปข้อมูลทางเศรษฐกิจและสังคมในยุคนั้น นอกจากนี้เขายังสนับสนุนการสร้างโบสถ์และที่พักสำหรับพระสงฆ์เพื่อสร้างความมั่นคงให้กับอำนาจของพระองค์ ระบบศักดินาที่พระเจ้าวิลเลียมก่อตั้งทำให้การปกครองอังกฤษมีความเข้มแข็งและเป็นระเบียบ ส่งผลให้เกิดความเปลี่ยนแปลงทั้งทางสังคม เศรษฐกิจ และวัฒนธรรมในที่สุด ระบบนี้ยังคงมีอิทธิพลต่ออังกฤษมาจนถึงปัจจุบัน